แต่ปรากฏว่ากลุ่ม ช่องฟ้านะครับใช้ชื่อว่าเรวัชกลิ่นเกษรแฟนคลับ เขาก็คิดว่าเป็นผมเนี่ยไปเปิดไอ้เฟซบุ๊กนะครับและใช้ชื่อเรวัชกลิ่นเกษรแล้วก็ต่อด้วยแฟนคลับนะครับหรือแจ้งข่าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีเลยครับท่านอย่าไปทำอย่างนี้ผมเดือดร้อนไปด้วยครับ นะครับผมเดือดร้อนไปด้วยผมจะไม่ด่านักการเมือง นะครับผมจะไม่ว่าใครนะครับถ้าทำดีผมก็ชื่นชมนะครับ ท่านเลิกทำเถอะนะครับเปลี่ยนนะครับอย่าเอารูปผมไปเลยนะครับ อย่าเอารูปผมไปเลยคนเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผมนะครับ และคนติดตามคุณก็มากพอแล้วคุณไปทำมาหาแดกของคุณทางอื่นเถอะนะครับ ไม่ต้องเอารูปผมไปทำมาหากินหรอกเอาชื่อผมไปเนี่ยเดือดร้อนนะครับอย่าต้องให้ผมก็เห็นว่าท่านอาจจะเป็นแฟนคลับกับผมคนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผมจริงๆเนี่ยนะมันไม่ได้นะครับมาเนี่ย ผมบอกแล้วว่าให้ขึ้นว่า FC นำหน้าสิ FC เรวัตอย่างนี้นะครับและอย่าเอารูปผมไปเอารูปคุณลงไปเลยนะครับ เวลาคุณถูกไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรเนี่ย เขาจะได้แจ้งความได้ถูกอย่าเอารูปผมไปนะครับลบรูปผมให้หมดนะครับ ไอ้พวกช่องปลอมๆอะไรเนี่ยนะครับอย่าต้องให้โมโหโกรธากันเลยนะครับ ไม่เข้าท่าครับบางทีเอาไปด่าสถาบันด้วย เอาไปด่าคนนั้นคนนี้ไอ้คนโพสต์มันใครก็ไม่รู้ขี้พืชถึกถังนะครับในกลุ่มคุณมันต้อง200,000 กว่าคน 200,000 กว่าคนเนี่ยคุณอยากจะเป็นแอดมินเพจและคุณไม่ดูเลยไม่ตรวจสอบเลยเนี่ย เวลาเขาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยคุณเป็นผู้ต้องหาที่สองนะ คุณเป็นผู้ต้องหาที่สอง นะครับคุณเลิกซะนะครับคุณเลิกซะนะครับ คุณเลิกซะนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเอารูปผมออกเลยนะครับเปลี่ยนชื่อผมออกเลยนะครับ ส่วนผมมาไลฟ์สดอะไรสดคุณจะเอาไปตัดบ้างอะไรบ้างผมไม่ว่าอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นท่านใดนะครับไม่รู้ว่าเป็นท่านใดนะครับแต่ว่าคุณผมเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมจะไปที่ กาญจนบุรีที่ไร่องุ่นผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีสักทีหนึ่งนะครับ ไม่นั้นมันไม่จบสักทีผมเตือนด้วยหวังดีมาหลายครั้งแล้วนะครับที่จริงไม่อยากจะแจ้งความใครนะครับ ให้เวลานะครับให้เวลานะครับ เปลี่ยนเลยนะครับคุณเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นแฟนคลับผมจริงๆต้องรู้สิว่าผม หัวจิตหัวใจยังไงผมรักชาติรักสถาบัน เทิดทูนในหลวงร.9นะครับเทิดทูนในหลวงร.10นะครับเทิดทูนราชวงศ์ จักรี นะครับรักผืนแผ่นดินไทยไม่ดูถูกศาสนาใดนะครับไม่ว่าจะ พุทธคริสต์อิสลามฮินดูนะครับ แล้วก็ไม่ดูถูกถ้าผมจะด่าใครผมจะออกมาด่าตรงๆนะครับ มันไม่เข้าใจหัวจิตหัวใจเราเลยนะครับและการเมืองเนี่ยเราอย่าไปยุ่งนะครับการเมืองนะครับถ้าดีเราก็ชมนะครับอะไรถ้าเขาออกนอกลู่นอกทางเราก็มาเตือนเราก็มาบอกเขา เอาอย่างนั้นดีกว่า นะ คุณเปลี่ยนซะเลยนะครับผมคิดว่าคุณน่าจะดูผมอยู่เนี่ยนะครับน่าจะดูอยู่เนี่ยคุณเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเอารูปคุณเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากรูปเรวัชกลิ่นเกษร ออกไปเลยครับ เวลาก๊อปและข่าวต่างๆช่องต่างๆเขาเอาไปลงเนี่ยเขามาบอกจากเพจเรวัชกลิ่นเกษรมันเดือดร้อนผมนะฮะ มันเดือดร้อนผมนะครับ ไม่เข้าท่าเลยครับไม่เข้าท่าเลยนะครับ มันปลอมเยอะไปหมดนะฮะ มันไม่ใช่ครับบอกเป็น FC ผมไปเอาเรื่องการเมืองเรื่องอะไรมั่วหมดนะครับมาลงนะฮะ ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าเขาจะก๊อปหน้า มาให้ส่งมาทางไลน์ผมก็เล่นแต่ไลน์เล่นแต่ช่องแดงช่องดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาชื่อไปพอคนเขาพิมพ์เรวัชกลิ่นเกษรมันก็ขึ้นเขาเห็นรูปหน้าผมเขาก็กดติดตาม เขาก็กดติดตามเพราะคิดว่าเป็นผม คุณไปหลอกคนอื่นได้คนติดตามไปตั้ง200,000 กว่าคนแล้วนะครับเป็นแสนคนแล้วนะฮะ ไม่ได้เรื่องครับคุณเปลี่ยนนะฮะเอารูปผมออกนะครับเอารูปผมออกนะครับห้ามเอารูปผมไปนะครับ ละเมิดผมนะครับละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผมนะครับ ผมรัฐมนตรี สมิดาไทยเศรษฐ์เนี่ย ผมเมตตาเขาผมเมตตาเขาครับผมเมตตาหลานคนนี้นะครับ กริยามารยาทเรียบร้อยไม่แอคนะครับไม่แอค ไม่โอ้ไม่อวดนะครับแล้วก็ทำงานดีแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับ ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับถ้ามันเช็คเดี๋ยวเดียวก็รู้ครับเช็คเดี๋ยวเดียวก็รู้นะครับผมก็ ปล่อยผ่านมานานแล้วนะครับจนเมื่อวานเนี้ยนะครับ นักการเมืองผู้ใหญ่เลยนะครับระดับอดีตรัฐมนตรีเลยแต่ไม่ใช่พ่อเขานะครับไม่ใช่รัฐมนตรีชาดานะครับไม่ใช่คุณชาดานะครับ มาเนี่ย ไลน์มาส่ง บอกพี่โอ้โห พี่ไปด่าหลานเหรอบอกเฮ้ยจะไปด่าทำไมเล่าผมชื่นชมอยู่ตลอดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะดำเนินคดี FC ผมนะถ้าเป็น FC ผมนะฮะก็เลยออกมาเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อย่าต้องให้ผมต้องไปนั่นเลยนะครับ เปลี่ยนเถอะเพราะว่าคุณก็พอสมควรแล้วมีคนติดตามไปตั้ง 200,000 กว่าคนแล้ว นะครับแสนกว่าคนแล้วนะครับ อย่าเอารูปผมไปลงเลยนะครับแล้วใช้ชื่อผมเนี่ย เวลาเขาก๊อปหน้าไลน์ก๊อปอะไรเนี่ยถ้าเขาไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ผมโดนด้วยเลยนะครับผมโดนเป็นผู้ต้องหาที่สองเลยนะครับไอ้คนที่โพสต์ไปเนี่ยผู้ต้องหาที่หนึ่งผมผู้ต้องหาที่สองนะครับ ผมผู้ต้องหาที่สองเลยนะ คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ จะไปใช้ชื่อผมเอารูปผมไปลงอย่างนี้ไม่ได้ครับ ไปหลอกลวงไปฉ้อโกงชาวบ้านฉ้อโกงประชาชนนะครับ ไปหลอกลวงชาวบ้านเขานะครับเอารูปผมไปนะครับ ผมไม่ได้ดูโหนกระแสเลยวันนี้นะครับมัวยุ่ง อยู่นะครับไม่รู้มีข่าวอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ดูเลยครับ ข่าวอะไรนะไม่ได้ดูเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ ผมดู ไอ้เขมรเนี่ยผมมองว่าช่วงเนี้ย มันเตรียมการครับ ก็ยังนอนบ้านได้อยู่นะครับแต่อย่าไประวังอย่าไปประมาทนะครับ ประมาทเขมรไม่ได้ครับเขาไม่มีทางออก ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันไม่มีทางออกครับมันต้องเปิดสงครามอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับแล้วถ้าเปิดเที่ยวนี้ ผมคิดว่ามันจะต้องทุ่มกำลังเต็มที่นะครับกับทหารบกมันเนี่ยนะครับทุ่มอัดเราเต็มที่เลยนะครับเพื่อให้เราถอยแล้วมันก็จะตรึงกำลังนะครับไอ้ฮุนมาเน็ตก็จะไปแหกปากร้องขอให้อเมริกามาไกล่เกลี่ยอีกว่า อ้างว่าไทยรังแกทั้งที่มันบุกไทยก่อนนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จะตรึงกำลัง ว่ายึดกันได้แค่ไหนแค่นั้นมันหวังแค่นั้นแหละครับ โอกาสที่มันจะเปิดด่านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับเป็นไปไม่ได้เลยกับรัฐบาลคุณอนุทินนี่เป็นไปไม่ได้แล้วก็ ข่าวออกมาแล้วว่านายกอนุทินบอกว่าจะยกเลิก MOU 43 MOU 44 นะครับ ท่านนายกบอกว่า ไม่รู้จะมีทำหาอะไรนะครับ MOU 43 MOU 44 คุยกันมา20กว่าปีแล้วมันไม่รู้เรื่องนะครับมาคุยกันใหม่นะครับ มาคุยกันใหม่ตอนนี้ MOU 68 นี่ นะครับมาคุยกันใหม่นะครับไอ้ข้อตกลงระหว่าง ไทยกับกัมพูชาเมื่อปี 43 ปี 44 ยกเลิกไปครับ คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยแล้วครับ นะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย มันอย่างนี้ครับคือการที่ไปใช้รูป หน้าแล้วไปใช้ชื่อใช้นามสกุลคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ เหมือนก็เมื่อกี้เนี่ยคนเข้ามากวนผมเนี่ยนะครับ ในไลฟ์สดเนี่ยผม ไม่ได้นั่นนะครับไม่ได้สนใจนะครับ ใช้ชื่อใช้นามสกุลด้วย เหมือนท่านเอาชื่อผมไปใช้เนี่ยเรวัชกลิ่นเกษรเนี่ยแล้วเอาไปด่าคนนั้นเอาไปด่าคนนี้นะครับ เขาไม่รู้คิดว่าเป็นผมครับแล้วเอารูปหน้าผมไปด้วยหนักเลยครับหนักเลยท่านเลิกซะนะครับท่านเลิกซะนะครับ เพจปัญญานิ่มนะครับ เพจ ฟ้าเนี่ยปัญญานิ่มใช้ชื่อเรวัชกลิ่นเกษรแฟนคลับมั่งเรวัชกลิ่นเกษรแจ้งข่าวมั่ง แล้วไม่เคยควบคุมเลยนะครับไม่เคยควบคุมลูกเพจเลย ว่าจะโพสต์อะไรนะครับ ใครจะโพสต์อะไรก็ มันไม่ได้ มันไม่ได้ครับ แจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับไม่ใช่ฟ้องได้นะครับแจ้งความดำเนินคดีได้เลยแต่ผมเห็นว่ามันจะเป็น FC ผมหรือเปล่านะที่จริงแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับ เป็นผู้ต้องหาทันทีเลยครับเป็นผู้ต้องหาทันทีเลยนะครับแล้วใครไปโพสต์อะไรที่ทำให้เรา มาหมิ่นประมาทเราดูหมิ่นเราหรือทำให้เราเสียหายก็แจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับกับไอ้คนที่โพสต์ ส่วนเจ้าของเพจนะก็เป็นผู้ต้องหาร่วมด้วยนะครับยังไม่เคยติดคุกไม่รู้สึกหรอกนะครับ ให้เลิกทำซะนะครับเอารูปผมออกไปเลยนะครับ อย่ามาหากินอย่าหาแดกกับรูปผมเลยอย่าเอาชื่อเรวัชกลิ่นเกษรไปหากินหาแดกเลยนะครับ ผมไลฟ์สดอันเนี้ย ไลฟ์สดช่องเนี้ยครับเนี่ยโจเรวัช เนี่ยครับโจเรวัชนี่นะครับไอช่องดำนี่ก็โจเรวัชเนี่ยครับ มีสองช่องช่องสำรองก็ไอมือปราบขุนดงหนึ่งฮะก็เล่นอยู่แค่นี้ครับเนี่ยเล่นอยู่แค่นี้นะครับ เล่นอยู่แค่นี้ น้ำท่วมใช่ไหมฮะโอ้โห จริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ท่วมแล้วส่งข่าวมาหลายจังหวัดแล้วนะครับเริ่มท่วมแล้วนะครับตอนนี้ มันต้องดูไอ้พายุลูกใหม่ด้วยชื่ออะไรก็ไม่รู้พายุบัวลอยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ พายุบัวลอยหรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าคงไม่ท่วมเหมือนปี54แล้วครับแต่ว่ามันจะไปท่วม แถวสุโขทัยนครสวรรค์อยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองอะไรอย่างเงี้ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะ พายุบัวลอยเนี่ยยังไม่รู้ไอ้บัวลอยมันจะหนักถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนกรุงเทพนี่ก็จะปลอดภัยหน่อยเพราะว่าทางกทม.ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเขาทำคันกั้นน้ำเข้าไว้นะครับ ระบายลงนะฮะระบายลงแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใช่อีสานก็หนักครับมาเนี่ยท่วมอุบลอุดรอะไรอย่างเงี้ย ผมบ้านผม อยู่ เขาพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ต้องห่วงครับ ท่วมทุกปีครับท่วมทุกปีครับนะฮะท่วมทุกปีครับ แต่ว่า เราก็ปรับตัวนะครับปรับตัวกับน้ำท่วมเนี่ยนะครับคนบ้านนอกเนี่ยนะครับ คือ ผมเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ย พ่อแม่จะให้ดูต้นสโหนต้นสโหนต้นดอกสโหนครับเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้แล้วครับเดือน9เดือน10เดือน11เดือน12อะไรไม่ค่อยดูปฏิทินนะครับแต่จะสังเกตต้นสโหนนะครับต้นสโหนที่อยู่ชายบึงนะฮะ ถ้าต้นสโหนดอกมันบานดอกสีเหลืองๆที่มากินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยครับมันบานนะครับถ้าพ่อกับแม่บอกไปเก็บดอกสโหนมาถ้าไปเก็บดอกสโหนมานี่ต้องกลับมาที่บ้านแหละครับถ้าดอกสโหนบานนะครับ จะกลับมาที่บ้านนะครับแล้วจะเอาเรือเนี่ยมานะครับแล้วเอาสิ่วเนี่ยไปขูดชันเก่าๆที่เรือนะครับเป็นเรือพายฮะเรือพายขูดชันเก่าๆออกนะครับ แล้วก็เซาะเอาตะปูแคะ ตามร่องแตกนะฮะตามร่องแตกนะครับ แคะออกนะครับแล้วก็เอาน้ำมันชันน้ำมันยางเนี่ยครับน้ำมันยางเนี่ยผสมกับเศษผ้า ผสมกับด้ายดิบด้ายใจที่เป็น สายสิญจน์นะครับ ม้วนแล้วก็อัดไปในร่องนั้นนะครับอัดในร่องนะครับอัดในร่องแล้วก็เอาชันเนี่ยมาผสมกับน้ำมันนะครับ น้ำมันยาง ปั้นให้เหนียวเหนียวแบบเม็ดขนุนเลยอย่างนั้นนะครับแล้วก็แปะนะครับแล้วก็รอมันแห้งนะครับ รอมันแห้ง เตรียมน้ำมานะครับแล้วก็ผูกเชือกเข้าไว้เลยเวลาน้ำมานี่มาเร็วมากนะครับ น้ำมานี่มาเร็วครับมานี่ฟืดเลยนะครับหมูเหมือนี่ลอยหมดวัวควายลอยหมดเลยนะครับมาเนี่ยก็ท่วมทุกปีนะครับแต่ว่า ชาวบ้านแถว บึงบรเพชรเนี่ยเขาจะปลูกบ้านใต้ถุนสูงครับใต้ถุนสูง ตก4 เมตรนะฮะ <laughs> จากพื้นดินเนี่ยสูงเกือบ4 เมตรนะครับถ้าบ้านชายเขาก็เตี้ยลงหน่อยได้นะครับหนีน้ำกันนะครับ แต่ว่าลำบากก็คือเวลาปลูกข้าวเนี่ย เวลาน้ำมาก็น้ำท่วมเลยนะครับ ถ้าปีไหนน้ำแล้งก็แล้งเลยนะครับปลูกข้าวทำนานี่ลำบากกว่าจะได้ข้าวมากินนี่นะครับน้ำท่วมสัก3 ปีแล้งสัก2 ปีนะครับ และไม่มีเงินเยียวยาจากรัฐบาลด้วยนะครับสมัยก่อนนะครับถ้าปลูกข้าวเขาไว้แล้วน้ำมาเนี่ยข้าวมันโตไม่ทันน้ำมันไม่ทะลึ่งน้ำขึ้นมาก็เจ๊งหมดเลยครับ ปีนั้นไม่มีข้าวกินเลยครับ ไม่มีข้าวกินเลยลำบากครับ แต่ว่าเราชินกับ น้ำท่วมนะครับแต่คนในกรุงเทพนี่เดือดร้อนมากนะครับเพราะว่ามันปลูกบ้านติดพื้นดินปลูกบ้านติดพื้นดินนะครับคนในเมืองเนี่ยปลูกบ้านติดพื้นดินแล้วมีรถยนต์ด้วยน้ำท่วมก็ไม่รู้จะเอารถยนต์ไปอยู่ที่ไหนเมื่อก่อนผมมันไม่เดือดร้อนเดินครับจักรยานก็ไม่มีนะครับ ยานพาหนะก็มีเรือ ไปไหนไปเรียนหนังสือก็เรือโดยสาร นะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานนะครับมีจักรยานก็ลำบากจักรยานไม่ลำบากเวลาน้ำท่วมก็ แบกขึ้นไปบนบ้าน แบกขึ้นไปบนบ้านนะครับแบกขึ้นไปบนบ้านนู่นนะฮะ โอ้ย ไอ้มอสบอกว่าคนพูดว่ารัฐมนตรีไปพูดที่ UN ทำให้ไทยขาดความน่าเชื่อถือ ผมว่าคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ย เขาเอาอะไรมาคิดวะ ไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยไปชี้แจง ว่าเขมรมันโกหก มันลุกลานมันยั่วยุประเทศไทย นะครับผมก็ไม่เข้าใจไอ้เหี้ยมันมาพูดได้ไงวะว่าไปพูดที่ UN ทำให้ไทยขาดความน่าเชื่อถือ เราต้องไปชี้แจงเราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นประเทศใหญ่กว่าว่ากัมพูชาเข้ามาก่อเหตุอย่างนี้มาสร้างแรงกดดันมาบุกเราก่อนนะครับเอาข้าวหลามนะครับจรวด BM21 ยิงใส่อาคารบ้านเรือนโรงพยาบาลเซเว่นจนประชาชนคนไทยเสียชีวิตวันที่ 23 ก็มาก่อเหตุซ้ำวันที่ 27 ก็มาก่อเหตุซ้ำ ยังจะจัดม็อบผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่เด็กพระ มายั่วยุ ไปชี้แจงนะดีแล้วครับผมก็ไม่เข้าใจว่าใครไปพูดว่า หนึ่ง ไปชี้แจงทำให้ประเทศไทยเสียภาพพจน์ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อย่าไปว่าเลยครับต่างคนต่างคิดนะครับปัญญานี่เหมือนกันนะครับ เขาอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นเขมรก็ได้ นะครับอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นเขมรก็ได้หรืออาจจะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวโยงกับเขมรก็ได้นะครับเลยพูดเอาใจเขมรหน่อย <laughs> พูดเอาใจเขมรหน่อยนะครับไอ้พวกนี้เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อว่าวันข้างหน้ามีคดีอะไรจะได้หลบหนีไปอยู่เขมรได้ หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวโยงกับเขมรก็ได้นะครับ ไม่เข้าใจครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ไปพูดมันเสียหายอะไร นะครับ ไม่รู้เขาเอาอะไรมาคิดนะครับผมมองนะครับผมมองไอ้รัฐมนตรีศรีหศักดิ์อะไรเนี่ยไปพูดนะเข้าท่าดีนะครับ มีบางท่านออกมาบอกเฮ้ยยังไม่แถลงนโยบายเสร็จแล้วไปชี้แจงได้ไงไอ้ห่าก็มึงจะมารอแถลงนโยบายได้ยังไงเล่านี่แถลงนโยบายยังไม่จบเลย แล้วมันประชุม UN ก่อนแถลงนโยบายอ่ะยังไงก็ 100% อยู่แล้ว เขาจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โปรดเกล้ามาแล้วนะครับ ไอ้แถลงนโยบายเนี่ยมันอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไงแล้ว ก็เขาไปทำหน้าที่ก็ดีอยู่แล้ว จะมาว่ากันเองขัดแข้งขัดขากันเองทำไมนะครับไอ้คนว่าก็ รู้สึกว่าจะรับรถทัวร์รวยไปแล้วครับรับรถทัวร์รวยไปแล้วนะครับ เราต้องให้กำลังใจกันนะครับ คนไทยเนี่ย จะไปเปิดจุดอ่อนจุดด้อยให้เขมรมันรู้ทำไม นะครับจะไปเปิดจุดอ่อนจุดด้อยให้เขมรมันรู้ทำไม นะ ผมไม่รู้ถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านก็ว่าไปอย่าง นะครับสสพรรคฝ่ายค้านเขายังไม่กล้าพูดเลยนะครับ ว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปแถลงที่ UN ยังมีอำนาจหรือเปล่า นะครับ มันไม่กล้าเดี๋ยวทัวร์ลงครับเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ เดี๋ยวทัวร์ลง อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยและเราคนไทยเราช่วยกันเถอะนะครับช่วยกันเถอะครับมานี่นะครับ เราช่วยกันเถอะครับ ถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เราไปว่าเขาไม่ได้หรอกลูก นะครับมันเป็นหน้าที่เขา มันเป็นหน้าที่เขาที่เขาจะต้องตัดแต้ม ตัดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเป็นเรื่องปกตินะผมไม่ว่านะแต่ถ้าคนไม่ได้เป็นสส พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน นะครับหรือพรรคพลังประชารัฐที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้มันหลายพรรคสิประชาธิปัตย์ด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านเรื่องปกติครับที่เขาจ้องจับผิดรัฐบาลนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบคุณคุณชาลีให้เงินมา100 บาทครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับนะครับอุตส่าห์ให้ของขวัญให้รางวัลนะนานๆจะมีคนให้ของขวัญให้รางวัลสักทีขอบคุณมากลูกนะครับ ผมก็เรียกลูกไปเรื่อยเลยบางทีเขาก็แก่กว่าผมนะครับ ช่องดำก็เหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับมากดถูกใจให้รางวัลให้ของขวัญอะไรกันเนี่ยนะครับ สร้างรั้วใช่ไหมลูก เรื่องสร้างรั้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าสร้างแน่นอน นะครับ ผมมั่นใจว่าสร้างแน่นอนนะครับหนึ่งเรามองรัฐบาลก่อนนะครับรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลคุณอนุทิน ที่มีความจงรักภักดีเป็นที่ตั้ง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ พระองค์ท่านถึงกับตั้งกองทุนหทัยทิพย์ให้ประชาชนเข้าร่วมบริจาคโดยพระองค์ท่านบริจาคเริ่มต้น1 ล้านบาท นะครับถ้ารัฐบาลไม่ทำนี่จะทำอย่างไง ถ้ารัฐบาลไม่ทำนี่เสียหมาเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่ารั้วเนี่ยสร้างแน่ครับ นะครับรั้วเนี่ยสร้างแน่ทหารก็ไม่ขัดข้องครับนะครับ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านพระองค์ท่านแสดงเจตจำนงมาแล้วว่าให้สร้างรั้วเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ ได้ยอด100 ล้านแล้วใช่ไหมครับ ผมมองว่าอย่างนี้ครับถ้าทำไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราตัดความสัมพันธ์กับเขมรไป ตลอดปีตลอดชาตินะครับดูไทยกับ มาเลเซียสิครับไทยกับมาเลเซียก็สร้างกำแพง สร้างกำแพงสร้างรั้วอย่างนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับก็ยังคบค้าสมาคมกัน แต่ว่ามันป้องกันปัญหาอาชญากรรมชายแดนป้องกันการลักลอบเข้าแดนโดยผิดกฎหมายป้องกันการขนส่งสินค้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันดีด้วยประการทั้งปวง ที่จริงมันจะต้องขอเงินเขมรด้วยนะ ต้องขอเงินเขมรด้วยว่าคุณกับผมมาออกกันคนละครึ่งนะครับ แต่ว่าเขาเป็นประเทศที่ยากจนรวยเฉพาะฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับมันก็ไม่มีเงินมาแต่ว่ามันมาหาเรื่องหาราวกับเรานะครับ แล้วก็มา คนลักลอบเข้าเมืองเยอะแยะนะครับคนลักลอบเข้าเมืองเยอะแยะ ทำเรื่องผิดกฎหมายนะครับเวลาคนร้ายนักโทษในประเทศไทยจะหนีไปก็หนีไปทางช่องทางธรรมชาติ ทำดีด้วยประการทั้งปวงครับโดยเฉพาะพื้นที่ราบแถวสระแก้วจันทบุรีตราดอะไรนี่นะครับก็ทำรั้วไปซะให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ ส่วนในพื้นที่ที่เหลืออีกเกือบ1,000 กิโลในเขตกองทัพภาคที่2ก็ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะครับค่อยๆทำไปนะครับ ผมไม่ได้ดูข่าวเลยครับโหนกระแสคุณหนุ่มนะครับไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วครับ ตั้งใจจะมาพูดไอ้เรื่องช่องฟ้าแล้วเอาชื่อผมไปเนี่ยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณอะไรให้เงินรางวัลมาอีก100 บาทแล้วคุณสุภกิจนะครับขอบคุณครับ ไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันมีอิทธิพลทางการเงินสูงมากนะที่รายได้หลักจากบ่อน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ของ ที่ตั้งฐานอยู่ที่ฮุนเซนเนี่ย ตั้งฐานอยู่ที่เขมรเนี่ยนะครับ มีรัฐมนตรีดีเนี่ยออกมาพูดกลางสภาเลยว่า มีคนมาติดต่อว่า อย่าออกนโยบายมาว่าให้ปราบแก๊ง หลอกลวงแก๊งสแกมเมอร์ พวกนี้นะครับ จะให้เงินถึงเดือนละ40 ล้านนะติดสินบนนะครับ โอ้โห ครับ เดี๋ยวต้องฟังข่าวกันนะคือตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนอีสานตอนบนตอนล่างนะครับ ท่านยังนอนที่บ้านได้นะครับแต่ข้าวของเนี่ยเก็บเตรียมเขาไว้ เก็บเตรียมเขาไว้พร้อมที่จะเคลื่อนย้ายอพยพได้ทันทีถ้ามีเหตุการณ์นะครับ แล้วเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยผมว่าทางฝ่ายปกครองนะครับก็เปิดศูนย์อพยพทิ้งเขาไว้ก่อนเลยนะครับ เตรียมพร้อมเขาไว้ก่อนนะครับจัดเวรคอยเหตุเขาไว้เลยนะครับพร้อมที่จะเปิดปึ้งได้ทันทีเที่ยงคืนก็เปิดได้นะครับเช้าก็เปิดได้นะครับ